เออมิ้น
หืม
วันนี้มีรถเข้าใหม่ใช่ไหม
ใช่
รุ่นอะไรนะ
Ford All New Ranger
ปีอะไรนะ
2.2 อ่ะ XLT ปี 2016
ปี16เองเหรอ
ใช่ เลิศไหมอ่ะ
ไม่เยอะปะ
ไม่เยอะจ้า แล้วก็
ไม่น้อยมากแน่ๆเลย
รถสวยด้วย
เอาไปลองกันไหมล่ะ
ไปสิวันนี้เราจะไปลองกันใช่
มันต้องลองเนาะ ต้องอย่างนั้นแหละ
เดี๋ยวเราจะไปลองกันใช่ไหมพี่อิง
โอเค
ว่ารถคันนี้ ออปชันข้างในเป็นไงบ้างใช่ไหม แล้วก็
พี่ว่ามันต้องแน่นแน่เลยอะ
นิ่มแค่ไหนช่วงล่างดีแค่ไหนใช่ปะ
เฮียไม่เคยทำให้เราผิดหวังอยู่แล้ว
ใช่ เราต้องไปลองกัน
ปะ
พี่อิง
เออ
เร็วๆเดี๋ยวเฮียกลับมา
เอาต้องสวยหน่อยสิไม่ได้ออกไปข้างนอก
เนี่ยเร็วๆกุญแจพร้อมแล้ว พร้อม present แล้วเร็วๆเดี๋ยวเฮียกลับมา
ไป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 สตาร์ทรถรอเลยแอร์จะได้เย็น
ไม่ใช่อะไรวันนี้เราแอบนะ อย่าลืมไปว่าเราแอบเฮียนะ เพราะว่าถ้าเขามาเห็นเขาจะรู้นะว่าเรากำลังจะทำอะไรกันอยู่
ๆไปไปสตาร์ทรถรอเลย
โอเคไป เมื่อไหร่จะมาเนี่ย พี่อิงหนูไปรอบนรถแล้วนะ เดี๋ยวเฮียมารีบ เมื่อไหร่พี่อิงจะมาสักทีเนี่ย เดี๋ยวเฮียจะมาก่อนนะเนี่ย ไม่ได้ละ เร็วๆเร็วๆ
โอ้ยนี่ก็รีบสุดแล้วเนี่ย
โอ้โหรีบมากไม่ได้เลยไม่ได้เลยเดี๋ยวเฮียมา เป็นการเป็นงานมากวันนี้
นี่มันขึ้นง่ายมากเลยนะขนาดกระโปรงพี่
ใช่
อายมากไม่ได้เนี่ย มีบันไดข้างให้ด้วย
ใช่
เลิศเลิศ
แล้วพกเครื่องสำอางมาทำไมเนี่ย
เอาก็แกรีบไม่ใช่เหรอ
เอาเหรอ
เออพี่ก็รีบแต่งบนรถแต่งบนรถนี่แหละวัดกันไปเลยว่ามันนิ่มแค่ไหน
โอเค จัดไป พร้อมแล้วใช่ไหมเราจะเริ่มแล้วนะ ทรงตัวดีๆนะ ไปเราไปกันเลยดีกว่า
แป๊บนึง ปรับเบาะก่อนนะ โอ้ยรถเขากว้างดีจังเลยเนาะ
ความรู้สึกที่ขึ้นมาวันนี้นะพี่อิง จะบอกว่ารถคันนี้
เป็นไงบ้างอะ
มันทั้งนิ่มโอ้โห แล้วแบบเชื่อไหม
เออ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 
ที่เขาว่ากันอะสายลุยอะ ต้องเหมาะกับคันนี้เลยปะ
แน่นอนฟอร์ดเขาขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่อง
ใช่ไหม
อืม
มันนิ่มมากๆเลยนะแล้วแบบ
ลุยป่าลุยเขา
สำหรับแบบสายลุยที่แบบว่าชอบแบบรถยกสูงเงี้ย
รถคันนี้ปีอะไรนะ
ปี16สิพี่อิง
ปี 16นี่เองเหรออู้รถใหม่นะเนี่ยราคาแค่เนี้ยนะ
ใช่ ใช่ มันดีงามมากอะ
เนี่ยแกฉันรีบมากฉันยังไม่ปิดหัวร้านเลย
ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปใช่ไหมพี่อิงเรากำลังจะไปทดสอบรถที่ดูนะว่ารถคันนี้ ดีจริงไหมคุ้มราคาไหมแล้วก็แก่งแค่ไหนจริงปะ
แน่นอน ถูกถ้าเราไม่เคยลองขับอ่ะเราจะไปพูดกับลูกค้าได้ไงถูกปะล่ะ
ใช่ไง
เพราะฉะนั้นเฮียไม่ว่าเราหรอกมั้ง
เราต้องลองใช่ปะ ส่วนด้านขวามือเรานี่ก็เป็นแผงของฝาก ผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมแวะมาอุดหนุนกันบ้างนะคะ
แอร์เย็นจังเลย
เย็นมากอะแอร์
เบาได้ไหม
เบาได้ แอร์เขาใช้งานได้จริงเย็นจริงนะคะ นิ่มมากอะพี่อิง แอร์เย็นเจี๊ยบ ตัวนี้ปีอะไรนะ 2016 ใช่ปะ
ใช่
เป็นตัว XLT ใช่ไหม
อืม
เป็นตัว Ford All New Ranger กันนะคะ
สภาพเหมือนออกจากโชว์รูมใหม่ๆเลยอะ
รถคือดีอ่ะ
ใหม่เท่าไหร่
ไม่เหรอ เดี๋ยวเรามาเฉลยกันดีกว่า ไม่น้อยคันนี้ ปีใหม่ด้วยปี 2016 เอง แล้วรถแบบสภาพแบบกิฟมากอะรถใหม่มากอะขับนิ่มมากส่วนตัวแล้วเป็นคนตัวเล็กอะ
เอางี้ดีกว่า เนี่ยพี่สังเกตเบาะยังไม่มีรอยขีดข่วนเลย
ใช่เบาะก็ใหม่มาก พี่อิงเราไปจอดตรงไหนดีที่สวยๆแล้วเราจะ
ถ่ายรูปกันดีกว่า
ถ่ายรูปเนาะ
ถ่ายไหนๆเราก็ได้รถออกมาแล้วเราก็แอบแอถ่ายรูปกันนิดหน่อยเนาะ
ตรงนี้ก็ได้
รถเขาเราเท่
ใช่
มินจะพาพี่ไปไหนเนี่ย
ไปดูบรรยากาศที่แบบว่าเลิศมากอะพี่อิง
ที่ไหน
บนฟาร์มโคนมไง
โอ้เอองั้นครั้งหน้าเรามาทำคลิปแนะนำฟาร์มโคนมกันบ้างดีกว่า
เออ
เรามาทำคลิปแนะนำเที่ยวเนาะ
ใช่ บรรยากาศบ้านเราก็ดีมากๆเลยนะ
เราต้องบอกให้คน ภาคอื่นเขารู้จัก ติดอันดับโอโซนนะจ๊ะมวกเหล็กอะบอกเลย
ของบ้านเราอะ
เห็นไหมมันเตือนคาด belt
มันมีสัญญาณเตือน่เออเลิศ
มันมีระบบเตือนใช มันเลิศตรงนี้แหละฟอร์ดพี่บอกเลย
เลิศอะ
สถานที่เที่ยวมันก็เยอะไงบ้านเราอะ
เอาจริงๆไม่ได้ยินเสียงเครื่องรถเลยอะ
อยู่ใกล้เขาใหญ่ด้วยใช่
เบามากอะ
เงียบมากๆอ่ะไม่งั้นพี่ปัดมาคาร่าไม่ได้หรอกถ้ารถไม่นิ่งอะ
เออ จริงปะ แต่มันคือดีอะคือเงียบอะชอบ นิ่มไม่นิ่มก็ถามใจดู ปัดไม้คาร่ายังแบบ
รถไม่นิ่มมันแต่งหน้าบนรถไม่ได้นะ อ่ะเสร็จละ finish look
ไป
อุ้ยบล็อกก็กว้างใส่เครื่องกระเป๋าเครื่องสำอางได้เลยอะ แล้วก็ลืมไว้บนรถเนาะสรุปเฮียก็จะรู้ว่า
ใส่ของได้เยอะ ว่าเราแอบเอารถมาลองใช่ปะ
อ้าว
หนูว่างั้นแหละ
ตอนกลางคืนอะ
ออปชั่นข้างในเขาก็เลิศเหมือนกันนะ
ก็คือแต่งหน้าบนรถได้ทั้งกลางวันกลางคืน
ได้คันนี้ไปเขาค้อนี่ก็แบบโอ้โหสบายอ่ะ
เนาะขึ้นเขาได้
โอ้โห
สบายมากเลยปลอดภัย
จริง
หายห่วง แล้วระบบ safety เขานะแอร์แบ็กคู่นะจ๊ะ
ใช่
เขามีระบบเอกแล้วก็ชะลอความเร็วด้วยนะ พี่จะบอกให้รุ่นเนี้ย ระบบ safety เขาก็เลิศ ที่นั่งข้างหลังอ่ะเขาก็มี belt ให้3ที่นั่งเลยนะจ๊ะมีที่สำหรับติดตั้ง
อืม
car seat ให้ด้วยนะสำหรับครอบครัวที่มีเด็กอย่างเงี้ย
เออ เออดีอ่ะ เดี๋ยวซ้ายอันนี้เขาเรียกหมู่บ้านอะไรนะหมู่บ้านซับพริกปะ
ใช่ เนี่ยขึ้นเนินเนี้ย
อะไรนะ
โอเค เอาไปเขาค้อได้แล้ว
อืม
สบายเลย
ลุยมากเหรอเด้อ
ขึ้นเขาลงเขา เนี่ย
อืม
ทางเขาเรียกว่าอะไรนะ มันเป็นแบบ
เขากำลังทำทางแบบ ทางรถไฟเหรอใช่ไหมบ้านเราที่กำลัง
ทางเขาทำทางรถไฟ มวกเหล็กจะมีรถไฟฟ้าแล้วค่ะ เธอแกมันก็ไม่ได้โยกแบบ อย่างเงี้ย แกนึกออกไหมเวลานั่งรถส่วนใหญ่อะ
เออมัน ใช่
ช่วงล่างเขาดี
เขาเรียกว่าอะไรนะเออช่วงล่างดีช่วงล่างแน่น เหมาะสำหรับแบบสายลุยที่เขาแบบไม่คุยให้เสียเวลาต้องมาจัดแล้วแหละ
เนี่ยสำหรับบ้านเราเนี่ยเหมาะเลยเนาะไร่สวนอะไรอย่างเงี้ย
ดูดิ อืม
เมื่อยไหมมิน
ไม่เมื่อยสบายมากอ่ะ
ถ้าแกเมื่อยอ่ะแกรู้ป่ะเบาะแกมันปรับได้6ทิศทางเลยนะ
อ๋อ
แล้วก็เนี่ยกระจกเนี้ยกระจกมองหลังอ่ะมันมีการปรับ สว่างมืดอัตโนมัตินะ
ใช่เหรอ
ไฮเทคสุดๆเลยพี่บอกเลยล้ำสมัยสุดๆเลย
ดีอ่ะ อืม
กระจกมองหลังปรับแสงอัตโนมัติอะถ้าสมมติว่าเป็นตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็คือแบบเหมือนคล้ายๆกับว่าขับขี่แบบใช่ไหมสะดวกสบายมากขึ้น
ใช่ ใช่ เวลาถอยหลังก็ไม่ต้องห่วงเลยนะ มันมีเซ็นเซอร์ให้4จุดตรงกันชนอะ
ใช่ อืม
ชิลมากสำหรับคนขับรถไม่เก่งก็ขับได้นะคันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรระบบควบคุมความปลอดภัยอะมันรอบคันจริงๆใช่
เออ อ๋อเยอะใช่ใช่ดีอ่ะ
ออปชันคือครบจัดเต็มมากๆเลย ขึ้นเขาลงเขาเนี่ย
อันนี้ก็ ใช่
คือมันเป็นคันอื่นไม่ได้แล้วนอกจากคันเนี้ยสำหรับขึ้นเขาลงเขานะ
ตัวนี้ปี2016ใช่ไหม
ใช่
ปีก็ยังไม่เก่าเลยนะถ้าพูดถึงอ่ะปีก็ใหม่
คือใครมาออกตอนนี้พูดถึงว่า
แถมราคาแบบคือถูกใช่
คุ้มมากเลยนะเพราะว่าตอนนี้เต็นท์เรามีโปรโมชั่นด้วยถูกไหม
ใช่โปรโมชั่นอะไรบ้างอ่ะ
มีมันก็มีบาทหนึ่งแลกรถ1คันไงแล้วก็
อ่าแล้วก็
แถมน้ำมันให้ด้วย ไม่ใช่หรอ
โอ้โหใช่
น้ำมันเต็มถังเลย ก็คือลูกค้า วันนี้จะไปเขาค้อมาออกรถรับรถกับเราก็คือเติมน้ำมันไปเขาค้อได้เลยจ้า
อืมพร้อมลุยเลยใช่ไหมไม่ต้องเออ
ใช่ไม่ต้องแวะไหนเลยจ้ะแถมเงินเที่ยวให้ด้วยนะช่วยค่าผ่อน3 เดือนอะแถมเงินไปเที่ยวเขาค้อได้เลยสบาย
โอ้โห คือดีอ่ะ ก็คือเราช่วยลูกค้าผ่อนใช่ไหม3 เดือนอ่ะแต่ว่าเราให้ลูกค้าเป็นเงินสดใช่ปะ
ๆใช่ใช่ ใช
แล้วก็ลูกค้าจะเอาเงินสดนั้นอ่ะไปเที่ยวต่อก็ยังได้อีกเลยใช่ไหม
่ อืม
อืมคือดีอ่ะ
สมมติเวลาไปเที่ยวอย่างนี้ใช่ไหมเรามีของมีค่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไปกางตรงกางเต็นท์นอนอะ
อ่า
ไม่รู้จะเอาไว้ไหนเนี่ยเบาะหลังอะ เปิดขึ้นนะมันจะมีบล็อกเก็บของด้วยนะ
เออ
อ่ะถ้าเป็นแกอย่างเงี้ย แกก็ไม่รู้ใช่ไหมค้นรถอย่างมากก็ค้นแค่ทั่วไปอย่างงี้ใช่ไหม
เออ ใช่ใช่
อ่ะแต่มันอยู่ เครื่องประดงประดับอะไรอย่างเงี้ยเก็บได้เงินสดเก็บใต้เบาะหลังอะได้
อืม ดีอ่ะ ก็คือเอาง่ายๆว่าคือใส่ของได้เยอะใช่ปะ
ใช่ คือมันตอบโจทย์จริงๆสำหรับรถกระบะ
อ่ะตอนนี้เราก็ อยู่ที่อุโมงค์ของฟาร์มโคนมแล้วใช่ไหมถึงแล้วนี่ไงข้างหน้าเนี่ย
ถึงแล้วเหรอ แกดูมันมีบันไดข้างเนี่ยที่ใส่กระโปรงนะอาได้ไม่เยอะเห็นไหมสะดวกปะ
โล่งอ่ะเออ
เออ
ตามเดี๋ยวเราลงไปดีกว่า
สบายกว่านี้ไม่มีแล้ว ไหนมีลองเปิดดูเครื่องให้พี่ดูดิ
เปิดแล้วพี่ ได้ไหม มาเดี๋ยวน้องช่วยโอเคโอ้
อ่ะ
ปกตินะ
เปิดแบบออโต้ด้วยเออ
จะต้องแบบสำหรับคนโดยเฉพาะคนเตี้ยๆเออ <laughs> ยุ่งยากมากแต่คันนี้คือสะดวกคือเราปลดล็อกด้านหน้าใช่ไหมเราก็ดันขึ้นอ่ะตัวนี้ก็เป็นโช้คอัตโนมัติดันขึ้นได้อัตโนมัติเลยนะ
ดึงอันนี้ ยืดโอ้โห เออสะดวกจังเลยอ่ะ เออ โอ้โห
เครื่องของเรานะด้านหน้าเครื่องของเราก็ยังใหม่อยู่เลยนะคะใหม่มาก
บอกเลยว่าสะดวก ใช่แกเนี่ยมันยังไม่เคยมีรอยแกะเลยน็อต
ใช่
เหลี่ยมน็อตยังครบอยู่เลย
ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างครบเลย
แล้วก็ยังไม่เคยมีรอยแกะเลย
อันนี้ก็ยายแก้วก็ยังครบ
บอกเลยว่าเดิมเดิมจากโรงงานเลยนะเนี่ย
อ้าวเลิศอ่ะสวยจริงคันนี้สวยมาก
ต้องยอมเขาแล้วแหละ
ใช่ สวยมากอ่ะพี่ยินคันนี้ใหม่มากๆเลยนะ
แล้วมันก็ไม่ได้เปิดสูงเกินไปนะพูดถึงว่าคนที่ไม่สูงอย่างเงี้ย
ใช่
ก็ดึงลงได้
เรานั่งมากันสองคนนี่คือแบบนิ่มมากเลยใช่ไหมแต่งหน้าเสร็จหรือยังเนี่ย
ใช่ เสร็จแล้ว
อ่ะโอเคแต่งหน้าเสร็จได้พร้อมเลยนะคะ
finish look
นิ่มจนแบบว่าคือปัดมาคาร่านี่ก็คือไม่เลอะตาเลยอะ
ของเขาแน่น
ด้านหน้าก็สวยนะคะ ตรงนี้นะคะก็มี เป็นโลโก้ฟอร์ดมาให้พร้อมเลยนะคะ
นี่ไงมิ้นมาดูเซ็นเซอร์4
ตรงด้านหน้านี้
จุดที่พี่บอกอ่ะเดี๋ยวจะหาว่าพี่โม้
ระบบไฟด้านหน้าก็อัตโนมัติหมดโอ้ยดีดีงาม
เนี่ยเรามีระบบเซ็นเซอร์4 จุดเลยแกเห็นปะตรงกันชน
เวลาเราถอยหลังใช่ไหมแค่เราไปสะกิดใบไม้นิดนึงก็ติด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 แล้วโอ้โห
ใช่ อย่างเราเป็นผู้หญิงอย่างเงี้ย อย่างเราเป็นผู้หญิงอย่างเงี้ย เราขับรถก็ไม่เท่าผู้ชายหรอกเนาะ
ใช่เราถอยหลัง
ก็ยอมรับอะ มันก็ง่ายอะ แล้วก็ไฟหลังอะมันมี3ดวงแกเห็นไหม
ด้านหลังก็
มีไฟฉุกเฉินอะ
ใช่ สวยมาก มีโลโก้นะคะ เป็นตัว XLT นะคะ ก็มีโลโก้ XLT ให้พร้อม แล้วก็มีโลโก้ Ford ให้พร้อมนะคะ ตรงด้านโลโก้นะคะ ก็เป็นตัวแบบโครเมียมมาให้พร้อมเลยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ เขาออกแบบมา
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจ Ford คันนี้เนาะค่ะก็สามารถ inbox เข้ามาหาพวกเราได้เลยนะคะ หรือนะคะ เข้ามาหาพวกเราที่โชว์รูมเลยนะคะ อยากเห็นรถจริงๆนะคะ ว่าสภาพเป็นอย่างที่น้องอิงกับน้องมิ้นพูดหรือเปล่านะคะ ก็เข้ามาหาพวกเราได้เลยนะคะสำหรับใครที่แชร์โพสต์นี้นะคะ
ค่ะ
เพียงแค่ท่านแคปหลักฐานการแชร์นะคะ น้องอิงให้ราคาพิเศษไปเลยนะคะ เท่าไหร่คะน้องมิ้น
ในราคานะคะ 499,000 บาทถ้วนเท่านั้นนะคะพี่อิง แล้วเรานะคะก็ยังมอบนะคะ โปรสุดฮอตนะคะ ส่งท้ายปีนะคะ ให้กับคุณลูกค้านะคะ หลังจากที่มาออกรถนะคะ จากโชว์รูมของเราไปแล้วนะคะ พี่อิง ตอนนี้นะคะ เรามีโปรอะไรคะ โปรสุดฮอตส่งท้ายปี
โปรสุดฮอตเลยนะคะ ได้ไป3อย่างกันเลยทีเดียวนะคะ 1นะคะ
ค่ะ
เงิน1บาทแลกรถ1คัน คือลูกค้าเข้ามาหาเราจ่ายเงินให้เรา1บาทนะคะ รับไปเลยฟอร์ดคันนี้นะคะ2ลูกค้าเข้ามาเอารถกับเราวันรับรถนะคะ เติมน้ำมันฟรีเต็มถังไปเลย สามารถไปเขาค้อเนาะที่เขาฮิตตอนนี้ไปเขาใหญ่ไปเขาค้อได้เลยนะคะ
เที่ยวแบบใช่ ใช่
แถมเงินไปด้วยนะคะ ช่วยผ่อนค่างวดรถเนาะ
นานถึงกี่เดือนคะพี่อิงโอ้โห3เดือน
3 เดือนกันไปเลยแถมน้ำมันแล้วได้เงินเที่ยวแล้วยังได้รถกลับไปด้วย
เครื่องแถมตัง ดีมากๆเลยนะคะพี่อิงใช่ก็คือมาออกตอนนี้นะคะ
คุ้มมากๆเลยค่ะ
ก็เรามอบโปรพิเศษนะคะสุดฮอตนะคะ ส่งท้ายปีนะคะมอบให้พร้อมเลยนะคะ
ใช่
ที่คุณลูกค้าจะได้รับนะคะ คุ้มมากๆเลยนะคะ ก็
ก็โปรที่น้องอิงบอกไปเมื่อกี้เลยค่ะ คุ้มสุดๆเลยค่ะ
ใช่ คุ้มมากๆเลยนะคะ เราก็มีนะคะฟรีนะคะทั้งค่าจัดค่าโอนนะคะพรบภาษีให้กับคุณลูกค้า
ใช่ ใช่ แถมบริการหลังการขายยังแน่นอีกด้วยนะคะ
ครบเลยนะคะ ใช่ นานถึง1ปีกันเลยทีเดียวนะคะ
ใช่
เครื่องกล่องเกียร์นะคะ ช่วงล่าง3เดือนนะคะ คุณลูกค้ารีบมาจับมาจองกันนะคะรถนะคะ มาไวนะคะ แล้วก็ไปไวนะคะรถเข้าใหม่นะคะก็
ใช่ ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ค่ะ
ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ อย่าลืมกดแชร์นะคะ แล้วก็แคปหลักฐานการแชร์เนาะ ส่งให้พวกเราทาง inbox นะคะ รับราคาพิเศษไปเลย เท่าไหร่นะคะน้องมิ้นย้ำอีกครั้ง
ในราคา 499,000 บาทถ้วนนะคะพี่อิง
หาที่ไหนไม่ได้แล้วค่ะราคานี้
ใช่โชว์รูมของเราตั้งอยู่ที่ไหนคะพี่อิง
อยู่อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีค่ะ เลยศูนย์ฝึกกีฬาแห่งชาติมาประมาณ300 เมตรค่ะ ขาเข้ากรุงเทพนะคะ
ค่ะ ก็อย่าลืมแวะเข้ามาทักทายกันนะคะ กับพี่อิงอิงนะคะ แล้วก็น้องมินนะคะ ฝากเนื้อฝากตัวไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ